ที่จังหวัดอุทัยธานีครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ผลิตนมโรงเรียนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีครับ ว่าที่ร้อยตรีดนัยพิทักษ์อันนบครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุทัยธานีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานีและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรฐานสถานที่ผลิตนมโรงเรียนณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีตำบลหนองแกอำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีรวมทั้งสุ่มเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์นมโรงเรียนส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพทางวิชาการเพื่อสร้างความมั่นใจในมาตรฐานสถานที่ผลิตและคุณภาพของผลิตภัณฑ์นมโรงเรียนของจังหวัดอุทัยธานีครับ
โดยผลการตรวจสอบสถานที่ผลิตนมโรงเรียนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี สถานที่การผลิตผ่านเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ส่วนผลของการตรวจสอบคุณภาพนมโรงเรียนอยู่ในระหว่างการส่งตรวจวิเคราะห์ต่อไปด้วยค่ะ